อยู่ในนี่หลายวันแล้วมึงมีกินอ่ะ
ได้ยินเสียงคน
ชมบรรยากาศครับผมวันนี้ <coughs> มีโควิดมาในดอย นี่
สวัสดีค่ะเอิร์ธ สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าเอิร์ธ
สวัสดี
จูเป็นเจ้าของบ้าน เอิร์ธ เชิญจ้า อิมปิง
อืม
อ้าวดิงก็มาด้วยเอิร์ธ
แกงอะไรครับวันนี้
เอฟเอฟน้ำป๋าเออน้ำป๋าน้ำป๋า
นี่อะไร ลามป่า
น้ำป๋าเฮ้ย สีมือกูเอง อาละวันกาไม่ใช่บอกบอกเออบอกบอกไปว่าอันไหน มาจีนมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาจีนนะ
นะครับ
จีนปลา
ทำอาหารกัน โอ้โหวันนี้
โอ้โหดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาตัวน้อยมาด้วย
เออ ยกแก้ว
ตัวน้อยมาด้วยนะครับวันนี้
สวัสดี
อย่างจีนครับอย่างจีน โอ้โห อืม ปลาลอนไม่เอาครับ
ไม่ไปพี่ทำแบบไป
อืม
ไปเอาลิงมาลิงไป มาปาดจีนมาแซ่บเอามีดมา
บรรยากาศฝนตก ฟ้ารั่ว
ไอ้ตอนนัวมา
เนี่ย โอ้บรรยากาศ ฝนตก
นี่ตอนนัว
ปลาหัวครับ โอ้ ครับตอนนี้ก็เดินป่าแล้วนะครับตอนนี้ จะพาทุกท่านไปเที่ยว ครับผม นี่ก็บรรยากาศตอนเย็นนะครับผม ภูเขา โอ้โห ไป
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ต้องมา ต้องมาไปหาป๊าไป
หัวไปว่ะ
อันนี้เป็น ร่องน้ำ ที่ไหลมาจากบนดอย <laughs> นี่นะครับ เป็นทราย ทรายแบบยาวครับยาว ต้องฝนตกครับถึงจะนี่ ถ้าผ้าฝนตกนี่น้ำหนักขนาดนั้น นี่เป็นวัว เป็นวัวนะครับวัว เพื่อนไว้ในดอย ฮะฮะ บรรยากาศที่สบายมาก นี่ก็ ตั้งเต็นท์ได้เลยนะครับโอ้โห
มา มาถือถือดูกล้องดูกล้อง ดูดูนู่นดูนู่นพอดูนู่นนะ เดี๋ยวมาทางนี้โอ้
ดูครับโอ้โห
ยิ้มหวาน
ไปนะ เจ้าเก่งมากเลยอ่ะ
หายไหม
ตีน
ครับ
อันนี้ท่านนั่งลงมาสุดยอดนะ
มาแล้วครับ แค่ถึงละแค่ถึงละ
สูละ สูละ
เฮ้ย นะครับหน้าผา
ห้องแซบห้องแซบห้องแซบแซบ
ป๊าป๊า
มันหาเนี่ย
ระวังพะโลด ระวัง
จะฆ่าหรอ
บะทอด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 
มาทอด
มันหมื่น
มันแต่